มาเด้อทุกคนกิน,น,ข,นกกข้าวหยาบฝน,กนตกโอ้แสงสภาพของคนเนี่ยขี้รถมาเนี่ยรถจักเนี่ยฝนตกโอ้ตายห้าแล้วนะนิมกินจะได้เขาแซ่บบอกกินข้าวหยาบฝนเนี่ยเนี่ยข้าเป็นข้าวฝนตก,นกเอ้ยดิ้น cũng chắc đều và như là nó phải được nó không mà Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không

กันเดิมุณเข้ากันเลาะกัะแพงเาได้เาได้นั่นนี่าบักัก